สนับสนุนโดย นาโนแพช
อ้าว เดี๋ยวเขาจะประกาศรางวัลแล้วเนี่ย เนี่ย ฉันกำลังเลือกรูปที่ดีที่สุดของฉันอยู่ วันเนี้ย ฉันจะชนะเธอให้ได้
ฉันไม่ได้อยากจะแข่งอะไรกับเธอสักหน่อย
หรอ แล้วตอนที่เธอแย่งจอนไปจากชีวิตฉันล่ะ
เขาเข้ามาหาฉันเอง แล้วฉันก็ไม่ได้ชอบเขาด้วย ฉันพูดจริงๆนะ
นี่ ถ้าเป็นอะไรเนี่ย
ขอโทษนะ มันเป็นเพราะฉันเองแหละ
อะไรอะ ฮะ
ฉันมันเป็นตัวซวยเองแหละ ไม่ว่าฉันจะทำอะไรอ่ะ มันก็ผิดไปหมดทุกอย่าง ฉันไม่เคยทำอะไรถูกเลย
นี่เธออย่าร้องไห้ได้ปะ เดี๋ยวคนอื่นเขาก็คิดว่าฉันแกล้งเธอหรอก
ก็ฉันมันแย่เองอ่ะ คบใครก็ไปไม่รอด แถมยังต้องทำให้พวกเธอทะเลาะกันอีกอ่ะ เธอรู้ไหม ตั้งแต่ฉันเกิดมา พ่อแม่ฉันก็ตาย ตั้งแต่ตอนฉันเด็กๆ ก็เพราะตัวซวยอย่างฉันไง
พอได้แล้ว คิดว่าเป็นนางเอกเหรอไง คิดว่าโลกนี้แกล้งเธอคนเดียวเหรอ ฉันน่ะก็โตมาลำบากไม่น้อยไปกว่าเธอหรอกนะ แต่ฉันเลือกที่จะสู้กับมันมากกว่ายอมแพ้แบบเนี้ย คนเราอ่ะ มันไม่ได้เกิดมาพร้อมความสุขทุกคนหรอกนะ แต่เราก็เลือกที่จะมีความสุขได้ปะวะ แล้วนี่อะไรอ่ะ โดนบอกเลิก แล้วไง เลิกก็เลิกดิ ไม่ได้ตายปะวะ
อยู่นิ่งๆนี่
เฮ้ยทำอะไรน้องหนูอะ
ลง
เดี๋ยวฉันหาให้แกอย่าทำอะไรลูกฉันนะ มันไม่มีฉันบอกแล้วว่ามันไม่มีมันมีแค่นี้จริงๆอย่าทำอะไรลูกฉันนะ
ถ้าคราวหน้าเจ๊ยังไม่มีอีกนะ ผมเล่นลูกเจ๊แน่ โถ่ย ไปครับ
กูว่าเป็นเด็กเสี่ยก็ดีนะเว้ยแม่งมีรถมีเงินใช้ดูดิ
จริงเหรอลองไปเป็นกันบ้างป่ะก็อยากมีเงินใช้อะ
กูว่าไม่โอเคอะ
เฮ้ยมีเงินใช้นะ
ฉันอยากจะเห็นเธอทั้งสอง ร่วมรักกัน
กูพอแล้ว กูไม่ทำแล้ว เลิกยุ่งกับกูสักที แหม เพื่อนสนิทกับแฟนเก่ามาด้วยกันเลย ไม่ต้องกังวลหรอกนะ อยากจะเป็นอะไรกัน หรืออยากจะทำอะไรกันก็เชิญ ฉันขอใครแค่คนที่มีคุณค่ามากพอดีกว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านอ้าวและเวลานี้ก็มาถึงแล้วครับ เวลาอันระทึกใจ เวลาที่ตื่นเต้น เวลาที่ทุกคนรอคอย เวลาที่เราจะประกาศผลรางวัลในการประกวดการถ่ายรูปภาพในครั้งนี้ครับ แต่ก่อนที่เราจะประกาศครับทุกท่านครับ เราไปดูรูปที่มีจำนวนไลค์เยอะที่สุดณตอนนี้กันก่อนครับ เราไปดูกันครับ ดูพร้อมๆกันนะครับ นี่ผมก็จะเปิดดูเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โห แต่ละรูปนะครับ แต่ละรูปนะครับ ทุกท่านครับ สูสีกันมากครับ สูสีกันมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โห นี่ครับ โอ้โห แต่ทำไมมีแต่คนถ่ายรูปน้องแพรพลอยล่ะครับทำไมไม่มีใครถ่ายรูปน้องเป็นดาวบ้างล่ะครับเนี่ย โอ้โหแต่ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับ โอ้โหจำนวนอะไร เอานี่ครับ น้องแพรพลอยเพิ่งลงรูปคู่กับน้องเป็นดาวครับ แต่ว่าเพิ่งลงรูปอย่างนี้ จะไปได้จำนวนไลค์เยอะขนาดนั้นไหมครับเนี่ย จะสู้เขาได้ไหมครับเนี่ย เอา น้องเป็นดาว น้องเป็นดาวร้องไห้ได้ทำไมล่ะครับเนี่ย โอ้โถ น้องเป็นดาว นี่ ไม่น่าร้องไห้นะใครกล้าหักอกน้องเป็นดาวหรือเปล่าครับเนี่ย อ่ะแต่แหมครับ ก็ ถึงเวลาแล้วนะครับตอนนี้ทีมงานให้ส่งสัญญาณมาแล้วว่าถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องประกาศรางวัลนะครับ ก็ ขออนุญาตนะครับ ขอเชิญประธานผู้จัดงานขึ้นมาเป็นเกียรติในการมอบรางวัลในครั้งนี้ก่อนครับขอเชิญพี่เจครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่เจด้วยครับ ผมยกมือให้กับพี่เจด้วยนะครับ และผมขออนุญาต ประกาศ ผู้ที่ชนะการประกวดในครั้งนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ และ ผู้ที่ชนะในการประกวดรูปภาพในครั้งนี้ก็คือ รูปภาพของคุณแพรพลอยกับคุณสมเกียรติครับถ่ายคู่กันครับขอเสียงปรบมือด้วยครับรูปภาพคุณแพรพลอยถ่ายคู่กับคุณสมเกียรตินะครับขอเชิญน้องแพรพลอยด้วยครับเชิญครับเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ เชิญครับยินดีด้วยนะครับน้องแพรพลอยครับยินดีด้วยนะครับ ดีใจนะครับช่วยแสดงความยินดีกันหน่อยครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับน้องแพรพลอยนะครับ วันนี้สวยมากเลยนะครับมาร่วมงานในวันนี้โอ้โหครับก็ในวันนี้นะครับก็ทุกคนมีความสุขมากเลยครับพี่เจที่ได้จัดงาน Thai Cute Girl ในวันนี้ผมมีความสุขมากครับพี่เจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมเป็นพิธีกรในงานนี้ครับพี่เจมีสาวๆสวยๆเต็มไปหมดเลยพี่เจครั้งหน้าผมมาอีกนะปีหน้ามาอีกได้ป่ะขอบคุณมากครับพี่อ่ะครับงั้นผมขอมอบเวทีนี้ให้กับพี่เจครับขอบคุณเสียงปรบมือกับพี่เจครับ
ทุกคนย่อมมีเรื่องราวของเรา ความสุข ความเศร้า เสียงหัวเราะ หรือเสียงร้องไห้ เราทุกคนต่างต้องการแบ่งปันให้ใครสักคนได้รับรู้ รับรู้ความเศร้าของเรา ช่วงเวลาที่มีความสุขกับเรา มีความทรงจำร่วมไปกับเรา ซ่อนเร้นเรื่องที่น่าอาย นี่ไม่ใช่โลกของความสมบูรณ์แบบ แต่เป็นการประกอบกันของความสุข และความทุกข์ ไม่ใช่มีแต่คนที่มีความสวย กับคนที่มีแต่ความน่าเกลียด มันขึ้นอยู่กับว่า เราแชร์อะไรให้กันและกัน สร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน และเลือก ที่จะจดจำมันไว้
สนับสนุนโดย นาโนแพช
ลองพยายามอยู่หลายทางเพื่อจะมีตัวตนในสายตาแต่อาจจะไกลซะจนไม่สังเกตอาจจะไกลซะจนไม่พิเศษเธอคงไม่เห็นแววตาที่เอาแต่มองมันมองไปลึกซึ้งถึงการได้เป็นเจ้าของหัวใจเธอแม้เธอจะมองผ่านคนที่ใกล้เธอที่ใกล้เธอฉันคงจะไกลเกินไปเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นรักที่มีล้นใจที่ค้นมาเธอคงมองข้ามไปถึงขนตาคงจะไกลเกินไปจากสิ่งที่เธอมองหาทุกครั้งที่เธอหันมาฉันคงเป็นสิ่งที่เลือนลาง โอ้ ฉันคงเป็นสิ่งที่เลือน ลาง ทนทำใจเป็นเพื่อนเธอต้องอดทนเพื่อให้เรายังได้เจอและคงเป็นได้แค่เพียงเพื่อนสนิทจะเป็นคนรักฉันคงไม่มีสิทธิ์มันผิดที่คิดเกินเลยไปกว่าที่ควรและมีสิทธิ์อะไรที่ใจมันคอยจะห่วงที่คอยขวางกันเวลามีใครมาใกล้เธอมันคอยจะเปลี่ยนไปเวลาที่เธอนั้นใกล้ใครไม่ผิดที่ฉันลืมมันไปว่าฉันควรเป็นใครที่ต้องดีใจเมื่อเธอได้รักใครฉันคงจะไกลเกินไปเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นรักที่มีล้นใจที่ค้นมาเธอคงมองข้ามไปทั้งขนตาคงจะไกลเกินไปจากสิ่งที่เธอมองหา ทุกครั้งที่เธอหันมา ฉันคงเป็นสิ่งที่ไกลเกินไปเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นรักที่มีล้นใจที่ค้นมาเธอคงมองข้ามไปทั้งขนตาคงจะไกลเกินไปกว่าสิ่งที่เธอมองหา ทุกครั้งที่เธอหันมาโห ฉันคงเป็นสิ่งที่เลือนลาง โอ้ ฉันคงเป็นสิ่งที่เลือนลาง ฉันคงจะไกลเกินไปเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นรักที่มีล้นใจที่ค้นมาเธอคงมองข้ามไปทั้งขนตา